สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับผมช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วด ก็ ตกออกมาตกลงมาอีกแล้ว ฝนนี่มันขยันตกจริงๆนะ ดูดิ มันตกลงมาอีกแล้วครับ มันขังอีกแล้วเนี่ย เมื่อกี้นี่ช่วง สามโมง แทบจะเอา รถเข้าบ้านไม่ได้เลยนี่ แทบจะเอาอินดี้เราเข้าบ้านไม่ได้เลยครับลื่นครับนี่ ลื่นเอาเข้าไปได้ถึงตรงนั้นนะครับ ก็เลย พอเอาแค่ตรงนั้นแหละทีนี้ก็ ไม่รู้จะออกได้หรือเปล่า นะ ถ้าเกิดมีคนไปบอกให้ไปเกี่ยวข้าว อีกวันสองวันไม่รู้จะออกไปได้ไหม ดูดิครับ สภาพ นี่อันนี้ก็รอยรถเกี่ยววิ่งออกไปครับ รถเกี่ยววิ่ง ไปวิ่งกลับ ก็สภาพเละตุ้มเป๊ะครับจากสนามหญ้า สนามหญ้าสวยๆนะนี่ เหมือนฝั่งนู้นนี่ตัดเรียบร้อย สนามหญ้า นะครับ ให้ดูรอบๆเลย ก็เละตุ้มเป๊ะครับหลังจาก ฝนตกไม่ยอมหยุด ฝนตกไม่ยอมหยุดเจอเจ้าอินดี้เรา เล่นขี้ตม กับรถเกี่ยว <laughs> เล่นกันเละเทะหมดเลย ก็วันนี้ก็มี อ่า เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับ เซอร์ไพรส์มีของส่งมาถึงผมครับ เดี๋ยวจะให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกัน ว่าเป็นอะไรส่งมาจากไหน นะ ใครส่งอะไรมาให้เนี่ย มาดูกันครับนี่ เฮ้ย ใครส่งมาเนาะนี่ หมูเข้ม หมูเข้มตู้ซิ่งอ๋อ ตำบลบางหลวงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับนี่คือเสียเข้มนะครับเสียเข้ม เข้มรถตู้ซิ่งเฮียเข้มเรานี่ส่งอะไรมาให้เรามาดูกันสิ ว่ามันอะไรมันอยู่ข้างในมาดูกัน ชบชบ ชุบเฮ้ย ชุบ ไอ้ยา เป็นไงล่ะครับพี่น้อง สติกเกอร์รอมาสามวันครับนี่มาถึงแล้ว นี่ครับมาถึงแล้ว ใครอยากเห็นโฉมใหม่สติกเกอร์ร็อกกี้อินดี้สายจ๊วด ทีมงานโทรหนึ่งครับผม แล้วก็มีของแถมเล็กๆน้อยๆจากเฮียเข้มรถตู้ซิ่งครับนี่ทีมงาน โม่งน้อยครับ โม่งน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่ทีมงานรถตู้ รถตู้สายบุญเหมือนกันนะครับ รถตู้สายบุญ โอ้นี่สไตล์เดียวกันเลยครับสติกเกอร์สไตล์เดียวกันเลย เดี๋ยวเราจะไป ติดนะ ไปติดเจ้าอินดี้ดูว่า จะติดตรงไหนมันถึงจะสวย มาดูกัน ก็พี่ๆน้องๆท่านใดที่อยู่ ในเขตโซนนี้นะครับที่คิดว่าสามารถ ผ่านไปผ่านมาแล้วมาเห็นได้นี่ก็ อยากได้ก็ทักมา แวะมานะ แวะมาเอาได้ไม่หวงไม่แพงนะครับ เดี๋ยวก่อน จะติดฝั่งไหน ดูก่อน <laughs> ดูก่อนตัวนี้ตัวนี้มันเต็มไปหมดแล้วนะ ครับเดี๋ยวเราน่าจะติดตรงนี้อินดี้เรา ร็อกกี้อินดี้เอาตรงนี้เลยนะ ให้มันอยู่ อืม มือเนาะ ก็คือให้มันอยู่ตรงฟิล์มดำนะครับจะให้มันอยู่ตรงฟิล์มดำจะไม่ให้มันล้นไปหาฟิล์ม ฟิล์มขาว นะ เดี๋ยวเรามาติดกันนะครับ สักครู่นะผม ขออนุญาตติดก่อน เรียบร้อยครับเรียบร้อยอ่าลองติดเข้าไปดูแล้ว นี่ ตอนนี้ก็สัญลักษณ์ของเจ้าอินดี้เราเด่นเลยครับนี่ โอ้สวยถูกใจมากถูกใจมากก็ขอบคุณไปยัง เฮียเข้มรถตู้ซิ่งนะครับหรือน้องเข้มนะครับ หมูเข้มเรานะโอ้สวยสวยพี่น้องใครสนใจก็ นี่ครับ สนใจสนใจก็มามามานะครับอยู่ที่บ้านนาเลิงนะพี่น้องอยู่ที่บ้านนาเลิงนะครับอยู่ที่บ้านนาเลิงอันนี้เป็นสติกเกอร์ไอสติกเกอร์ของ เฮียเข้มนะครับ ส่วนสติกเกอร์แบบ แบบอ่า แนวคิกขู่คิกขู่ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมครับตัวนี้ตัวนี้ก็มาแบบโหดๆมาแบบสวยๆล็อกๆหน่อยนะ อ่านี่อย่างตัวนี้โม่งน้อยทีมงานโม่งน้อยที่ผมได้มาก่อน นะครับเป็นทีมงานรถตู้อ่าเขาเรียกว่าตัวปิ๊บตัวปิ๊บนะ ตอนนี้ก็เต็มคันแล้วสติกเกอร์ติดเต็มไปหมดแล้ว ไม่รู้จะติดตรงไหนแล้วถ้ามีมาให้อีกนี่ก็ คงจะ หาที่ติดไม่เจอแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวว่าจะให้เฮียเข้มนี่ ตัดรูปเจ้าอินดี้นะครับเป็นรูปรถอย่างนี้เลย มีอยู่เขาออกแบบเรียบร้อยแล้วผมกะว่าจะให้เขาตัดให้อยู่นะครับ ตัดเพื่อจะเอามาติดท้ายรถกระบะนะติดที่รถกระบะนะครับ นี่แหละ โอ้ต้องขอบคุณไปยังน้องเข้มนะครับน้องเข้ม เข้ม อ่าทีมงานโม่งน้อย แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหรือเฮียเข้มรถตู้ซิ่งนะครับ มีทั้ง ผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์ เครื่องขัด ความเงาของรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นแว็กซี่นะน้ำยาล้างรถมีหมดเลยนะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับทักมาได้ทักมาที่ผมก็ได้ครับถ้าไม่มีเบอร์เฮียเข้มนะ ทักมาที่ผมก็ได้ เข้มรถตู้ซิ่งเราเจ้าอินดี้ก็ได้ติดเข้ามาเพิ่มอีก สองครับสองสองแผ่นนะ หลังจากวันนี้ไปเกี่ยวข้าวมา โหนี่ดูสภาพ ดูสภาพ โห น้ำเต็มไปหมดเลยครับซึ่งมีอยู่คลิปหนึ่งครับผมกำลังลงคลิปอยู่ ไม่ได้มีใครพากให้เลยไม่ได้มีคนจับกล้องให้เลยครับเนื่องจากว่า ทีมงาน ทีมงานไม่มีทีมงานมาไม่ครบนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเปิดฤดูกาล หลายๆคนก็ ทำธุระตัวเองยังไม่เสร็จยังไม่จบนะครับ โซเฟอร์ก็ยังไม่พร้อมนะ ผมก็เลยลงมือเองเลยนะครับลงมือเอง นี่ขับเองเกี่ยวเองครับวันนี้ ก็เสร็จไปนะครับ แต่ว่าสภาพก็ โอ้โห ดูไม่จืดดูไม่จืด ค้ำคูณค้ำคูณครับคันนี้อยู่กับ ทีมงานอยู่กับผมมานานหลายปี นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เอาไป ยังไม่ได้เอาไป ทำการทำงานอะไรเลย อ้าวไอตัวป่วนมาแล้วครับตัวป่วนนู่น ตัวป่วนเลยนั่นนะ ตัวป่วน อืม เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา เดี๋ยวมันมาพี่น้องมันมาแล้วมันมาแล้ว อืม มันมาแล้ว อืม มันมาป่วนแล้ว อืม นี่ ใส่ชุดแดงเลย แดงทั้งรถทั้งคนเลยตอนนี้ครับ นี่ก็ เปิด ปึ๊บ มีข้าวติดไหมนี่ก็ปิดไว้ นี่ครับ ตอนนี้สภาพ ก็ไม่ค่อยจะ <laughs> เรียบร้อยดีเท่าไหร่แบตเตอรี่ก็ โอ้เกี่ยวอยู่ ประมาณชั่วโมงหนึ่งยังไม่ชาร์จเลยครับ ชาร์จไม่เต็มเท่าไหร่ นะ อันนี้ก็ ฝีมือ อาจารย์เอกครับ <laughs> ฝีมืออาจารย์เอก ส่วนฝั่งฝาครอบฝั่งนู้นเป็นฝีมือผมครับ <laughs> ยังไม่ได้เย็บเลยครับนี่ต้องเย็บ ต้องมาเย็บไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวลามนะเดี๋ยวรามปาม สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน เร็ว นี่ สวัสดีครับยกมือนำ นั่นแอบเอาหยังมาเล่นนั่นเสียงมานั่น หายของลุงนะ อันนี้หลานชายครับหลานชาย
หนัง
อืม
หนังครับ
เออเฮ็ดหยังครับ อืม
ไอ้ไอ้ยังเดียดเดียม
อืมใครฟังออกใครแปลได้ก็แปลด้วยเด้อ
สบายเลย
อ่า
สบายเลย
เออ วางไหนนายหลอด อัน
หนัง
อันนี้นายหลอดครับเฮ็ดหยัง
เอามาจังนี่
เออเอามาทางนี้ ถามเพิ่นเบิ่งว่าเฮ็ดหยังนี่
เอาต่อเหลือนั่น
ฮะ
ไอ้หนัง
อืมบ่ได้เฮ็ดหยังเสียงมาหยังนั่นเสียงมาหยังนั่น อืม
ข้างหน้าไม่มีแผลนะคะ
หืม
นี่ไม่
ฮะ ห้ามเฮ็ดหายนะ ห้ามเฮ็ดหายนะ
อันไหนนะ
เออ
เออ
อืม
อันไหนนะ
สอนความอีก สอนความอีกคอนใส่หัวเด้นี่ ย่านบ่นี่คอนน่ะ ไปแล้ว ขี่คานเว้าน้ำนายรอดแล้ว
ตอนนี้ก็แบบ
อืม เดี๋ยวมื้อใดว่างๆผมสิเฮ็ดคลิปกับนายหลอดให้เบิ่งครับพี่น้อง เพราะว่านายหลอดนี่เว้าบ่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าใดครับ
เขาซื้อได้ที่
อืม นายหลอดนายหลอดนี่ผมเป็นคนตั้งชื่อให้ครับนายหลอดเด็กชายบุญรอด อืมเพราะว่ามันหลอดจากความตายมาพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเอ่อ ต้นมักซีดา หรือฝรั่ง ผมซื้อมาปลูก แล้วก็พุทรา ฝรั่งสองพุทราสอง ผมซื้อมาปลูก ว่า มันจะได้กินลูกไหมเดี๋ยวไปดูกันแต่ว่าก่อนอื่นดูนี่ก่อน นี่ครับอันนี้ผมเพาะไว้ นี่พ่อกับแฟนโอ้ยดูดิอะไรไก่มาทำ นี่ไก่ นี่คือ ต้นกล้าอินทผลัมนะ กล้าอินทผลัม เพาะไว้ นะครับเพาะไว้กับแฟนเพื่อว่า จะลองปลูกดูนะ อะไรที่มันเพาะ ขึ้นผมเพาะหมดครับ <laughs> มะพร้าวน้ำหอมน้ำหอมมันนี่ก็ต้นส้มนี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ฝรั่งกับพุทรานะนี่อยู่ตรงนี้นี่เองครับมาดูกัน กำลังติดลูก ออกดอกแล้วครับแล้วก็ติดลูกแล้วด้วย นี่ผมไปซื้อพันธุ์มันมา ผมมาลองดูว่ามันจะติดลูกออกดอกไหมนี่ครับ เห็นไหมนี่ นี่ครับ นี่ติดเลย โอ้โหซื้อมาแบบต้นเล็กๆต้นเล็กๆนะ ผมชอบปลูกต้นไม้ นี่ครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ปลูกต้นไม้ นี่ต้นนี้ออกดอกเยอะกว่าครับนี่ นี่เห็นไหมนี่ติดแล้วนี่ ติดแล้วครับติดลูกแล้วแต่รู้สึกว่าจะไอ้นี่มันกิน ไอ้หนอนมันลงนะ นี่หนอนมันลง ตัวนี้รู้สึกหนอนจะลงแล้วอะไรมาทำ อ๋อแตกแตกกิ่งแตกกิ่งครับแตกกิ่ง โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูพุทราครับ สำหรับพุทรานี่ก็จะอยู่ ฝั่งด้านนี้นะ ก็ปลูก หลบๆไว้หน่อย <laughs> นี่พุทรานี่ออกดอกเต็มเลยครับ เห็นไหม พุทรากำลังติดลูก ออกดอกเต็มเลย นี่ รู้สึกจะมี แมงมาลงนะหนอนมาลง แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทนุถนอมเอานี่ติดลูกด้วยครับนี่ เริ่มติดลูกแล้ว เห็นไหมมีลูกแล้วนี่ ติดดอกติดลูกเต็มเลย ต้นเล็กๆเองติดแล้ว นะครับนี่ นี่อีกต้นหนึ่งครับต้นนี้โอ้โห ขึ้นมาอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย งามเลยครับต้นนี้ ดอกเต็มต้นเลยทีนี้สบายละ สบายละไม่ต้องไปซื้อใครกินแล้ว ฮ่า ครับ ก็พุทราสามต้นนะ นั่นก็มี ที่ซื้อมาพร้อมกันมีมะละกอ มีต้นมะม่วงนะครับนี่มะม่วง มะม่วงนี่อาจจะได้กินลูกเร็วหน่อยเพราะว่ามะม่วงนี่มันจะติดเร็ว นะครับเพราะว่าเป็นมะม่วงตอนมา แล้วก็ ตรงนี้นี่ปลูกกี่ต้นสองต้นมะม่วงแล้วก็หนึ่ง สอง ก็สามต้นนะครับฝั่งนู้นสามต้น ผมก็เอาต้นมะพร้าวน้ำหอมไปลงตรงนั้นต้นหนึ่งเห็นไหม มะพร้าวน้ำหอม ผมปลูก มั่วไปหมดครับ ชอบปลูกต้นไม้ครับ กล้วยกล้วย ต้นมันหักแล้ว ไม่น่าจะเครือไม่ใหญ่แล้วล่ะต้นมันหักแล้วกล้วย นี่ครับก็ปลูกไว้รอบเลย ปลูกไว้รอบบ้านเลย นะครับ ต้นมะพร้าว อันนี้ก็กำลังออกลูกเต็มเลยมะพร้าวครับ รอคนมากินรอคนมากิน นี่ ต้องให้นี่มะพร้าวนี่ ออกลูกก็ไม่ได้สูงนะครับนี่ออกลูกติดลูกแล้ว ติดลูกระยะเวลาแค่ สามสี่ปีนะครับติดลูก นี่ อันนี้ก็เริ่มติดลูกดก ที่มันหักหักลงมานี่เพราะอะไรไม่รู้หนอนหรือเปล่า นี่ครับ ติดลูก นี่ก็ติดลูกน้ำหอมก็ติดลูกครับอืม น้ำหอม หาพี่น้องเดินชม รอบๆบ้านหน่อย นี่ครับติดลูกแล้ว นี่ เพื่ออาจารย์ออสเรามา แวะเยี่ยมยาม เหมือนเช่นเคยนะครับช่วง หลังจากเกี่ยวข้าวหรือปีใหม่สงกรานต์อาจารย์ออสชอบมาเล่นที่บ้าน ก็จะ ได้กินมะพร้าวน้ำหงน้ำหอมแล้ว ต้นนี้ผมก็เป็นคนปลูกนะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ มะตูมมาเลนี่ครับ ใบมะตูมมาเลนี่เดี๋ยวผมจะมาตัดตัดกิ่ง ตัดกิ่งเพื่อไม่ให้มันสูงนะครับเพื่อให้มันแตกยอดแตกยอดใหม่แตกยอดอ่อน เดี๋ยวผมจะมาตัด ให้มันแตกยอดไม่ให้มันต้นใหญ่มากนะ มะตูมมาเลยอันนี้ก็โอ้โหขึ้นงามเลย ต้นนี้เออมะพร้าวต้นนี้นี่ผมปลูก ผมปลูกพร้อมกัน ผมปลูกเมื่อปีที่แล้วครับปลูกเมื่อปีที่แล้ว ปลูกพร้อมกัน กับ ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงต้นนี้มะพร้าวต้นนู้น <laughs> ต้นนู้นยังไม่ไปไหนเลย นี่ต้นมะม่วงไอ้นี่มะม่วงที่มันลูกใหญ่ๆอ่ะที่ลูกประมาณ กิโลกว่านะไอ้ที่ว่าลูกใหญ่ๆอ่ะครับที่เขาขายตามท้องตลาดอ่ะ ลูกละกิโลอ่ะเห็นไหม นี่ผมเพาะมา เพาะกับแฟนแล้วก็เอามาปลูกนะครับมะพร้าวชอบปลูกมะพร้าวปลูก นะใช่หมดเลยมะม่วงนี่ก็ใช่หมดแต่ต้นกล้วยนี่แม่ยายเอามาปลูกครับ ต้นกล้วยนี่เป็นของแม่ยายเอามาปลูก ผมชอบงานเกษตรชอบปลูก นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดนะครับอย่าเพิ่งทิ้งกันเด้ออยู่น้ำกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทิ้งท้ายกับนี่ครับสติกเกอร์สวยๆจากเฮียเข้มรถตู้ซิ่งนะครับที่ส่งมาให้เจ้าร็อกกี้ อินดี้สายจ๊วดนะครับ ก็ขอบคุณน้องชายมากครับน้องเข้มครับผม สวัสดีครับ